อีกนะรูดแตกอีกเป็นสี่เด้งนะครับแตกทั้งบนทั้งล่างเอาง่ายๆนะครับแค่งวดนี้งวดเดียวครับแค่งวดนี้งวดเดียวถ้าไม่ตามถ้าไม่เล่นตามคำว่า69ตัวเดียวกันนะครับเสียดายครับเสียดาย นะครับนะแค่คิดก็เสียดายแล้วนะครับสำหรับคนที่บ่ได้ก็มีนะครับคนที่ได้ก็มีนะครับคนที่ยึดหลักการ69ตัวเดียวกันมีเยอะนะครับแล้วก็คนที่ บ่ยึดก็มีหลายคือกันนะครับ คือมันเอาจริงๆมันก็ดวงใครดวงมันด้วยนั่นแหละนะครับถ้าเรากลับแล้วมันเป็นเลขที่เรายังชอบอยู่นะครับเราก็กลับใช่ไหมแต่ถ้ากลับแล้วนะครับมันเป็นเลขที่เราไม่ชอบนะครับโอ๊ยข่อยบ่กลับดอกนะครับข่อยบ่มักนะอันนี้เราก็ไม่ได้นะครับเราก็พลาดโอกาสไป เนาะ มาต่อไปเลขสายด่วนนะครับ สายด่วนเมื่อคืนปล่อยไป <laughs> ตี 3 ตี 4นี่แหละพี่น้องนะครับโอ้ย นะ มาสายด่วนนะครับอันนี้ เน้นๆนะครับเน้นเน้นเน้นย้ำให้เลยนะครับสายด่วนรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565สายด่วนรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ แนวทางสายด่วน พร้อมรับหรือยังครับพร้อมรับหรือยัง สำหรับท่านใดที่พร้อมรับแนวทางแล้วนะครับ ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับ คุณประยูรศรีนะครับ สายด่วน1 กุมภาพันธ์ 2565นะครับ เป็นเลขตัวนี้ครับ โอ้ยแสงมันชัดพอ อันนี้ก็บ่มีแสงเลยบัดนี้ สายด่วนนะครับสายด่วนรัฐบาล1 กุมภาพันธ์ 2565ครับ3993จ้ะ3993นะครับ แคปไว้เลยนะครับทุกคน3993นะครับนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางชุดสายด่วนนะครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับ หาซื้อที่ไหนได้ครับตัวนี้ ซื้อได้ครับ ซื้อได้แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้อยู่นะครับค่อนข้างที่จะ บางคนก็คิดว่าลงทุนตัวนี้ก็น่าจะได้กำไรเพราะว่าเป็นเลขที่ตัวเองชอบนะครับ เขามีอยู่นะเขามีอยู่นะครับมีอยู่มีที่ซื้ออยู่แต่มัน มีที่ซื้ออยู่นะครับนะ สำหรับท่านใดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะ นะครับ จิ้มลิงก์ข้างล่างได้ แล้วก็ สายด่วนไปแล้วเนาะสายด่วน3993นะครับสายด่วน3993นะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีที่ซื้อนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะมีหมดครับมีหมดนะครับ <coughs> จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะผู้ใดหามอง